ครับสวัสดีครับพบกับช่อง Hilo Channel นะครับ พบกับ564เอี่ยวครับ วันนี้มาลองเครื่องคำนวณ4เอี่ยว56นะครับ ฝากกดติดตามในช่องคำนวณ Channel ด้วยนะครับ4เอี่ยวครับตาแรก ถ้าหลุด4เอี่ยวก็จะเป็นต่ำ3ต่ำ2โอเค ลองนะครับ ลองเครื่องคำนวณดูนะครับ โอ้โหเปิดแรกเต็มเครื่องครับ4 3เอี่ยว 1,600ไป1ดอก ตาเดียวเลิกครับ <laughs> ตาแรกก็ จังหนับเลยฮะ พอแล้ว5 6นะครับ กัก5 6ไป ตอนนี้อยู่ใน ปอยเปตนะครับไฮโล ห้อง2นะครับเสียงค่อนข้างที่จะเบานะครับช่วงนี้ ต้องต่อลำโพงแบบว่าสเตอริโอนะฮะ6 4 3ครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ6 4 3 5กับ6อีกครั้งหนึ่ง5กับ6 5กับ6ถ้ามี5มี6ก็ ต้นนี้ไว้ ครับกักไว้ตัวละ150 บาท ครับ ก็เล่นแบบงบน้อยๆนะครับลองระบบดูนะครับเครื่องคำนวณ4 5 6ฝากกดตาม นะครับในช่องคำนวณ Channel ด้วยนะครับ255ครับโอ้โห ก็ถือว่าใช้ได้ฮะ โอเคครับ วันนี้มาลองเครื่องคำนวณดูนะครับก็ ถือว่า เครื่องคำนวณตัว456เนี่ยถือว่าแม่นนะครับ นี่ถ้าเป็นแบบว่าเสียงไฮโลฟังชัดๆนี่เสียงดังชัดๆนี่ถือว่า ก็จะเพิ่มความแม่นเข้าไปอีกนะครับ ฝากกดติดตามในช่องคำนวณ Channel ด้วยนะครับ วันนี้มาลองดูนะครับบวกก็เลิกครับ นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเครื่องคำนวณของคุณกบนี่น่าจะหมดหรือยังนะครับ นี้ลองมารีวิวดูนะฮะ อันนี้เป็น ภาษาเลย นะครับ โอเคครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ